ย้อนกลับไปตอนปีสี่ ช่วงเวลาที่พวกเราชมรมละครทุกคนเหมือนหนูติดจั่น โปรเจกต์จบมันคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือเดิมพันอนาคตของพวกเรา ในฐานะประธานชมรมและผู้กำกับ ผมแบกรับความกดดันนั้นไว้มากกว่าใคร ผมปฏิเสธทุกไอเดียละครที่ดูธรรมดาเกินไป ผมไม่ต้องการแค่ละครที่ดี ผมต้องการปรากฏการณ์ และผมก็ได้เจอมัน ในมุมที่อับที่สุดของห้องเก็บเอกสารเก่าของคณะ มันเป็นบทละครที่ถูกมัดด้วยเชือกป่าน เย็บเล่มด้วยมือ ปกผ้าไหมของมันซีดจาง และมีรอยคราบน้ำตาเป็นดวงๆ บนหน้าปกมีชื่อเรื่องเขียนไว้ด้วยลายมือพู่กันโบราณที่สั่นเทา เพลิงรานรัก ทันทีที่ผมได้อ่าน ผมก็รู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่ผมตามหา มันไม่ใช่แค่บทละคร แต่มันคือบทกวีแห่งความเจ็บปวด ภาษาที่ใช้มันดิบ มันจริง มันเต็มไปด้วยอารมณ์ที่รุนแรงจนผมที่เป็นแค่คนอ่านยังรู้สึกได้ เรื่องราวโศกนาฏกรรมของมะลิวัลย์ นางรำหลวง ที่ถูกคนรักทรยศ และต้องตายอย่างทุกข์ทรมานในกองเพลิง มันสมบูรณ์แบบ ผมนำมันกลับมาที่ชมรมด้วยความดีใจ ประกาศกร้าวว่านี่คือโปรเจกต์จบของเรา